เราเหมือนเราจะแพ้ป่าวะ เชี่ยอย่าลื่นน้องอย่าโอ้โหไอสัตว์มึงเอ็กขึ้นโอ้โหมึงเอ็กขึ้นมา
Success the worst.
โอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มกันครับผมอยากจะประชาสัมพันธ์อะไรนิดนึงครับพอดีว่าตอนนี้ผมได้ทำกลุ่ม LINE ขึ้นมาครับซึ่งกลุ่ม LINE เนี่ยจะเป็นกลุ่ม LINE พูดคุยกันแต่เรื่องเกมเลยเพื่อนๆที่เล่นเกมคนเดียวเนี่ยเหงาๆอยากมีเพื่อนใหม่นะครับโดยที่ไม่ต้องไปนั่งเฟ้นหาเองนะครับคนที่ชอบอะไรเหมือนๆกันนะครับสามารถกดเข้ามาในกลุ่ม LINE ผมได้เลยนะครับซึ่งกลุ่ม LINE นะฮะที่มีสมาชิกมากกว่า100คนถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่เล่นเกมคนเดียวแล้วรู้สึกมันเหงาไม่มีคนปรึกษาหรือไปถามในกลุ่มแล้วโดนกวนบาทามานะฮะสามารถเข้ามาในกลุ่ม LINE ได้นะครับแล้วคุณจะรู้ว่ามันจะมีคนกวนมากกว่าเดิมครับผม อีกอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆจะได้มีเพื่อนใหม่นะครับที่มีความชอบเหมือนๆกันเนาะเราก็เป็นคนที่ชอบเล่นเกมนะครับก็ไม่ใช่แค่เกมเดียวนะไม่ใช่แค่ Summoner War หรือว่า Soul Strike นะฮะกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้มาเจอเช่นเคยครับกับซิกชิวๆฮะ ซิกชิวๆ ครับอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย บ้านแม่งเอ้ยแล้วบ้านแม่งโล่งอะไรวะเนี่ย ก่อนนะราคารอันนี้เอาง่ายๆเลย ง่ายๆด้วยโบเวิร์กนะครับเพราะว่าผมดูท่าทางบ้านนั้นนะง่ายบ้านดาวมิ้นนะฮะ กลางมาน้อง ขอญาตลาก่อนเพื่อนรัก ตัวปัญหาที่สุดนะครับลาคารเดี๋ยวปล่อยมันล่ำไป ลาก่อนเพื่อนรักโบ๊ะเขาให้นะครับ ลาคารจะน่ารำคาญหรือไม่ไปดูกันนะครับ โบ๊ะ เชี่ยแรงไอ้แรงไอ้สัตว์ตายปะเนี่ย ตายปะเนี่ย ดูดก่อนขอดูดก่อนขอดูดก่อนขอโดบก่อนขอโดบก่อน โอ้โหแม่งมันเอากูตายเลยดิเอากูตายเลยดิ ใจเย็นน้องใจเย็นน้อง พี่ต้องควรปรับเป็นม้าก่อนนะพี่ควรปรับเป็นม้าแล้วก็มานี่มาคุยก่อน สวนนะสวนนะ ขอดูดบัฟหน่อย ต้องเป็นม้าก่อนแล้วไม่ไหวนะครับแม่งตึงเกินใน BK แม่งฟาดแรงจัดนะครับ แรงแบบแรงชิบหายอ่ะ ดูดได้นะครับโบ๊ะเอาให้ เกาซะหน่อย เราไม่ต้องเราเป็นม้าไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวตายนะครับเดี๋ยวตายห่านะครับ แล้วก็แพนด้าเข้าไปก็ก๊อกก๊อกก๊อกแหมท่าหนึ่งไม่มีท่าแม่งฟาดอีกแล้วนะครับ มาคุยก่อนสิน้องมาคุยก่อนว้า นะฮะโอเคดูได้ไป แล้วก็จอกจอกจอกโอเค บึม สวนเอาไม่สวนว่ะ <laughs> นึกว่าสวนนี่แน่โอเคเรียบร้อยครับผมบ้านแรกก็ตกใจ DK นิดหน่อยนะเราไม่ได้ใส่กันไฟมาแน่นอนนะครับตัวนี้น่าจะใส่ damage มาตึมๆนะครับ โอ้โหนี่สาดได้เลยปะเนี่ย สาดได้เลยปะเนี่ย สาดได้เลยหรือเปล่า อันนี้คือ SP Content นี่คือเราสาดได้เลยนะใช่ไหมเราสาดได้เลยนะครับ สาดแบบอย่างนี้แล้วกันนะครับ สาดไปก่อนนะครับมีชุนหลีต้องใช้นะครับ สาดไป นี่วูฟก็ โยกรูน3เม็ดนะครับจากน้องจินตลาพูลับนะครับ นี่นะจำได้นะครับเราก็โยกรูนแค่นี้ ตอนนี้รูนทีมที่สัดก็ประมาณนี้แหละ มันใส่วิวทุกตัวปะเนี่ยโอเคใส่วิว2ตัว speed ช้านะครับเราน่าจะได้วน2รอบนะครับอย่างนี้ถ้าเกิดตัวนี้ตายก็ไม่น่าเหลืออะไรแล้วนะครับ แจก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 มันไม่ตายด้วยเชี่ย ไม่ตายนะครับตายเถอะนะขอร้อง นี่แน่นี่ก็เป็นเป้านิ่งให้เราตีไปเรื่อยๆแงกเอาให้นะครับ speed เขาต่างนะ speed เขาต่างนี่ก็สาดไปนะครับโยนไปก่อน อันนี้ก็โอ้โห โอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย ขออนุญาตบ้านนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งซื้อไปแม่งตั้งแบบตั้งได้แบบว่าซื้อมากลูดไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราลูดใส่ เขาเรียกว่าผมจะใส่ skill ทีเดียวนะผมใส่ skill ทีเดียว แล้วเราจบงานที่ตัวนี้ก่อนนะครับปล่อยมันเด้งไปมันไม่มีท่านะครับ มันมีปล่อยมันเด้งไปนะครับมันไม่มีท่าแล้วปล่อยมันเด้งไปนะครับ ปล่อยมันเด้งไปแล้วก็วางดักไว้ก่อนปล่อยมันเด้งไปแม่งลบ buff ได้สวยงามมากนะครับ เปิด buff ไปก่อน เปิด buff ไปก่อนแล้วก็เจาะเข้าไป เช่นเคยฮะเราจะ วางระเบิดใส่ DK แม่งดิ้นดีวะ แม่งดิ้นใช้ได้เลยวะ ขออนุญาตรี cooldown ไปใส่ตัวนี้นะครับ รี cooldown ใส่ตัวนี้ มันดิ้นดีนักไอตัวนี้ตายห่าไปซะเรียบร้อยเจ๊ เอาไปสวนเคาน์เตอร์ด้วยเคาน์เตอร์ด้วยนะครับใส่ rune counter นะครับตัวนี้ โอเค ชิวๆจัดเลยนะตรงนี้ บ้านนี้นะฮะ โอ้บ้านนี้ สงสัยต้องยิงว่ะสงสัยต้องยิงนะฮะ มาสู่จังหวะต้องยิงนะครับจินตลาพูเล็บ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะ ใช้เป็นจินตลาพูลาบอยู่นะว่าจินตลาพูลาบจินตลาพูลาบนะครับแล้วก็ใช้เป็นคลาสซันด้านะครับ ตามวัชรินบอกนะครับ280นะครับ เร็วกว่าหรือยัง ลองดูก่อนลองดูก่อนนะครับ ใส่ก่อนใส่ก่อนยืมมันยืมมัน เกือบใส่ผิดแล้วกู อะไรวะเนี่ย นะฮะตรงนี้ก็ เราเรียง speed ดีๆนะครับตั้งใจไว้ว่าเรียง speed ดีๆ ต้องบวก speed อีก13นะครับบวก speed อีก13เนาะ อีก13นะครับ เมนนี้ต้องมี speed นะ เมนนี้ต้องมี speed crit rate มันพอดีว่ะ crit rate มันพอดีว่ะกูต้องเพิ่มเม็ดอื่นแล้ววะเนี่ย ต้องใส่ swift แล้วล่ะจังหวะนี้นะครับช่วยไม่ได้แล้วนะ ต้องเป็น swift ละนะครับตรงนี้ก็เป็น Attack ไป Attack Swift นะครับ เม็ดนี้นะครับ แล้วก็ crit rate ที่เม็ดนี้นะครับลองดูก่อนนะ3 -30 ใช่ไหม อุ้ย crit rate 27เลยวะ เชี่ยเดือดสัตว์ เอาออกไปก่อนเอาออกไปก่อน โอเคเราเพิ่ม speed ซะหน่อยนะครับ ยังไม่ได้13อีกโอ้โหแม่ง ยากจัดนะครับ อีก3นะอีก3 15เอง หาแค่15นะครับ โอเคแบบนี้น่าจะได้แล้วนะครับ Attack น้อยไปไหม Attack น้อยไปไหม ประมาณนี้ก่อนแล้วกันคิดว่าน่าจะได้นะครับ นี่เป็นตี buff Attack คีแดม2คีแดม2ไปแล้วโอเคอ่ะตรงนี้ น่าจะไหวนะ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยแปลว่าเพื่อนๆเนี่ยดูคลิปผมมาค่อนข้างจะซีเรียสนิดนึงแล้วจะดูทีมบุกนะครับหรือว่าใดๆก็ตามนะครับในคอนเทนต์ของ Guild War เนาะซึ่งผมก็จะต้องบอกว่าผมอะกำลังเปิดรับสมาชิกนะครับที่ มีความสนใจนะอยากจะมีเพื่อนเล่นเกมที่จริงจังมากขึ้นนะครับแล้วก็กิลเราก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับจะโฟกัสไปที่ทาทารัสอย่างเดียวเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้กิลมันเพิ่งทำใหม่นะครับคนอาจจะยังไม่ได้แน่นมากแต่ว่าเพื่อนๆที่อยากจะมาสร้างกิลด้วยกันกับผมเนี่ยสามารถมาที่ inbox page ได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าไม่สะดวกกดแปะลิงก์นะฮะ search หาได้เลยนะครับในFacebook เนาะว่าอยากเข้ากิลครับพี่ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับแล้วเจอกันครับนำหน้าแล้วมา จิ้มตัวไหนก่อนดี จิ้มตัวไหนก่อนดี ตัวไหนดูเป็นปัญหาสุด ตัวไหนดูเป็นปัญหาสุด มังกรนะเพราะว่าเดี๋ยวมังกรจะแช่เราเราไม่มีปีก ไป มังกรดูเป็นปัญหาที่สุดแล้วนะครับ อยู่มันปล่อยมันไป เราก็กางสู้ไปดิ มีบัฟไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็เปิดโฉลกหน่อยเปิดโฉลกกุกกุกกุกไม่ติดด้วยเชี่ย ก๊อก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 นี่ไง มึงโดนแน่ ไอแพนด้าอีโอ้โหตึมๆนะแล้วมาตึมๆทีมนี้แหละ safe เลย นะครับทีมนี้แหละ safe เลย ลื่นกี่บ้านแล้วใจเย็นน้อง ลื่นเลื่อนเลยแหละคำว่าลื่นสะกดไงครับ สะกดไม่เป็นนะ คำลื่นสะกดว่าอะไรครับ นี่แหละวะเนี่ยมองไฟมองเชี่ยอะไรวะเนี่ย EX หน่อย AI มันจะไป EX ได้ไงมันเจอผมทิม มันเจอผมกระซวกโกกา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 กครับ อันนี้เดี๋ยวก่อนนะอุ้ยอะไรเนี่ย นี่อะไรอ่ะ อ๋อแสงโอ้โห อ๋อแสงวะ อันนี้แล้วกันอ่ะบ้านนี้น่าจะได้น่าจะเอาอยู่นะครับ บ้านนี้ก็อ๋อแสงผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะไวนะครับไม่น่าจะไว ตามคาดจริงๆด้วยแล้วก็ เจาะไว้ก่อนนะครับแล้วก็ปุ๊บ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  กระจายไป ก็ตะปบไปอีกทีนึง มึงไม่ตันให้กูหน่อยดิ ตันให้หน่อยแล้วนะโอเคเกือบโดนนะครับ เอ็กขึ้นมากลางนะครับ ท่านี่โดนยาวๆไปกูโดนไหมเนี่ยกูโดนไหมเนี่ย กูโดนไหมเนี่ย ไม่ติดนะครับเอาเสือลงจากหลังก่อนนะโดนไหมเนี่ยเราโดนไหมเนี่ย จอกๆเอาให้โดนไหมเนี่ย เหมือนจะโดนนะเหมือนจะโดนนะพวกเราอะเหมือนพวกเรากำลังจะโดนนะ ยังไม่ตายนะครับยังหน้าด้านอยู่นะครับ แต่น่าจะแพ้นะเนี่ยเราเหมือนเราจะแพ้ป่าวะ เชี่ยอย่าลื่นน้องอย่าโอ้โหไอ้ตัดมึงเอ็กขึ้นโอ้โหมึงเอ็กขึ้นมาเป็นไงเราสมพรปากไหมทุกคน เอาตัวนี้ก่อนมึงตายก่อน อ๋อแม่งไม่น่ามีท่าตอนนี้ เสือก่อนไอ้สัตว์ตายก่อนมึงไอ้เหี้ยตายหาแล้ว แม่งเอ็กจนมันมีท่าอีกรอบนึงไอ้ตัด ไม่โยนผมไม่โยนแม่งเอ็กไม่หยุดเลยเนี่ย ดูดิโอ้โหสู้สุดใจขาดดิ้นไอสัตว์มึงก็สู้กูเหลือเกินไอสัตว์ <laughs> ไอชิบหาย หยุดสู้กูได้แล้วสตันหน่อยดิไอเชี่ยไม่เอาเลยเลยว่ะกูยอมไอเชี่ยยอมว่ะ โอ้โหแม่งเอ็กไม่หยุดจริงๆไอ้สัตว์ อยากซ้ำเลยอ่ะ จบแล้วหัวคิวโยนไม่โยนโยนยังไงไม่โยนนะครับ โอ้โหบ้านนี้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 โอ้โหบ้านนี้ต้องจัดซะหน่อยแล้ว ของดีอย่างนี้นะฮะต้องจัดซะหน่อย <laughs> แย่จัด <laughs> โคตรแย่ เอาไปตุย สมพรจริงๆแม่งเอ็กไม่หยุดจริงๆไงนั่นเมื่อกี้ ต้องยอมอะ มึงเอ็กแบบไอ้เหี้ยเอ้ยมึงชนะไปเถอะนะฮะ โอเคมันโยนละ แลกกันแลกกันนะ ควงไป ควงไปน้อง ขึ้นมานะครับ แล้วก็ห้ามฮิวไปก่อนดิ สโลว์หน่อย เมื่อไหร่มึงจะได้โยนวะกูถามจริง โอ้โหไม่ตายห่าด้วยจิบหายแล้วมึง โอ้โหจิบโอ้โหไอ้เหี้ย2 ทีติด มึงเอ็กอะ <laughs> โอ้โห <laughs> ระเบิดหรือประทัดระเบิดระเบิดแล้ว มันวางไม่ติดไงไอ้อ้วนมันวางไม่ติดไงประเด็นน่ะ ไอ้ตรงไอ้อ้วนวางไม่ติดไง ไอ้ปาด โดน2 รอบติด โยนครับโยนโยนอะไรไม่โยนเลยที่ skill เต็มตัวแรกนะอ๋อมีต้อง skill เต็มตัวเดียว แม่งเอ้ย เซ็งเลยว่ะ เซ็งจัด เซ็งจัดประหลัดไม่ได้บอกอะไร อันนี้กูโดนอีกกูยอมละไอ้เหี้ยมาโดนอีกกูยอมละ เกมพลิก EX หน่อยนะโหแม่ง X ไม่หยุดอะจริงๆอันนี้ขอจิ้มนี้ไปก่อนเลยจิบเข้าให้ จิบจิบเข้าให้นะครับโอ้โหมึง แล้วมึงมา X อะไรตอนนี้ไอ้ตาด X อะไรตอนนี้เพื่อนอ่ะ แค่ตอนนี้ไปก่อนนะหยุดเกมเบรกเกมเสิร์ฟก่อนเบรกเกมเสิร์ฟก่อนจอกเข้าให้ จอกเข้าให้ โดนนะโดน ใจเย็นน้อง ยังไม่หยุดอีกไอ้เหี้ยพอแล้วมั้ง ตายห่าจะตายห่าแล้วเนี่ย จะตายห่าแล้ว ไม่หยุดไม่หยุดไม่หย่อนฮะไม่หยุดไม่หย่อนฮะ โอ้หลับด้วยเฮียหลับข้ามธาตุ หลับข้ามธาตุ เชี่ยอะไรวะเนี่ย นี่กูกำลังเจออะไรอยู่เนี่ย โอ้โหแม่งหยุดไม่อยู่จริงๆว่ะ เฮ้ยหลับข้ามธาตุอ่ะสองรอบติด <laughs> เชี่ย กูว่ากูโดนอีกแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ็กอีกโอ้ย โอ้โหเชี่ยอะไรวะเนี่ย ยอม ไอ้สัตว์ แม่งเอ็กรัวจัด ไอ้เหี้ยบ้านนี้ต้องระวังวะเนี่ย ไอ้บ้านมิ้นนี่มึงอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเกินไปน้อง เครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้ว แม่งติดจริง ไอ้ตา ของจริงว่ะ มึงรัวไปเหี้ย อ่ะกูดูดิอ่ะบ้านนี้กูยังโดนอีกกูอยากจะรู้เหมือนกันเอายังไงเอามา โดนอีกกูยอมแล้วไอ้เหี้ยบ้านเนี้ย เอามา ไอ้เหี้ยมึงเอ็กเกินอ่ะ ใจเย็นใจเย็นน้อง เชี่ยลื่นสามบ้านติดอะไรวะเนี่ย งงเลยอ่ะผมถึงก็มึนเลยอ่ะ ถึงกล้ามึนเลยอ่ะ โอ้โหตันด้วย เป็นไงล่ะทุกคน โอ้โหแม่งตายห่าไปแล้ว มึงจะบอกนะมึงฝืนลุกขึ้นมาเป่าเนี่ยไอ้เหี้ยกูยอมเลยนะ เอ็กจนมึงได้เป่าอีกรอบนี่กูยอมแล้วนะ แจกเขาให้ แจกเขาให้ ลงจากหลังเสือเดี๋ยวนี้ แจกเขาให้ เดี๋ยวบ้านนี้กูแพ้กู ว่าไม่แปลกๆละ <laughs> แม่งแปลกๆละ <laughs> เกินไป ฟาดหน้าไปทีดิ ฟาด อีกทีดิ แจกเขาให้แจกเขาให้ นิ่งๆไปก่อนนิ่งๆไปก่อนน้องนิ่งๆไปก่อนน้อง เครื่องติดแล้วครับผม ของแท้ไปดิ ไอ้สัส เหลือจะรั่วนะครับอันนี้เหลือจะรั่ว เราทิมได้ไหมวะ มีบ้านไหนเราทิมได้มั้งวะ บ้านนี้ก็น่าจะทิมได้นะหรือเปล่า บ้านนี้น่าจะทิมได้ ทิมแม่งก็เชี่ยไม่ตายด้วยไอ้สัตว์อะไรวะเนี่ย กูมีปีกไอ้สัตว์ กูมีปีกกูมีปีกใจเย็นน้อง กูมีปีก กูมีปีก กูมีปีกเว้ย ตึบตึบตึบ นั่นแหละไม่ต้องลงไม่ต้องรีเหี้ยอะไรทั้งนั้น กูมีปีก แจกเขาให้แจกเขาให้ อย่าง วนๆไปก่อนวนๆไปก่อน พี่มีปีกไอ้น้อง หิวไปก่อนปล่อยมันกลางไว้ปล่อยมันกลางไว้ ปล่อยมันกลางไว้ กลางเปล่าเอ้ยไม่กลางเว้ยไม่กลาง เร่งไหม ไม่เร่งฮิวพูดผิด จังหวะนี้แหละครับผม ลื่นไป3แบบไม่น่าให้อภัย บ้านนี้ บ้านนี้รู้แล้วเล่นอะไรดี เล่นอะไรมันๆดีกว่านะครับ หาเรื่อง <laughs> พี่ริวเขาหาเรื่องอีกแล้วว่ะทุกคน มา โอเค โอเคไปลุย พี่ริวเขาหาเรื่องอีกแล้วว่ะ นะครับมึงไม่มีปีกมึงไม่มีปีก นะครับกลางมาก่อน นะพี่ริวเขาหาเรื่องอีกแล้วครับผมทุกคน จับจับจับ อย่าเอ็กบ่อยน้องอย่าเอ็กบ่อยน้อง สตันหน่อย ตันให้หมดตันให้หมดเข้าตรงนี้ก่อน แล้วก็แกะไปก่อนแกะไปก่อนไม่มีฮิวอยู่แล้วนะครับ แซะไปก่อนแซะไป แล้วก็ฮึบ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 แปะพิษไปเรื่อยๆ แซะเอ็กมาทีนึงเอ็กทีนึงไม่เอ็กว่ะ ไม่ยอมเอ็ก เฮ้ยใจเย็นน้อง ใจเย็นไอ้น้อง อยู่ขึ้นมาทีนึงนะฮะแล้วก็งัดเพื่อนหน่อยงัดเพื่อน กลางมาได้อยู่ได้อยู่ไม่โยนแล้วไม่โยนแล้วนะฮะ skill เต็มอ่ะ skill เต็มอ่ะ skill พี่อย่างเต็มอ่ะแน่นๆน่ะ เอาดิวะ มาดอกสุดท้ายนี่แหละ มึงต้องโดนพิษตายหาให้หมด นี่แน่ นี่แน่ โอเค แหม เซ็งว่ะ ลื่นสามไอ้สัตว์ทุเรศชิบหาย โอเคใครดูอยู่ก็อย่าลืมนะครับกิลนี้ก็ยังรับสมาชิกนะฮะตีขนาดนี้ก็ยังไม่โดนไล่ออกนะครับโอเคมาแล้วมาเจอกันนะครับแล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะแล้วพบกันใหม่ในซีชิวๆนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีฮะ